ไม่เป็นอันกิน ใจแม่ดินโอยดินตายคือว่าใจแม่ดินโอยดินตายคือว่าขอโทษเด้อน้องหลานที่บ่เลือกของทางก่อนของสั่ง เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่หยังล่ะ
ว้าว
ไม่หยัง
ไม่อย่างนี้
ยักษ์บ่เคยเห็นตียักษ์ได้น่ะ
ป้าจะไม่เห็นเป็นอาจารย์ทางแม่เถอะ
โอ้ยบ่เคยเห็นตียักษ์ยักษ์ได้น่ะ
ยักษ์เป็นนังสือที่พี่
ผู้ให้แล้วว่าเราไปหาตื่นอีกของมึงเนาะ ฝากพี่น้องน้ำแน่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดแรงรักพระอภัยมณีจบไปเมื่อกี้ พระเอกคำแค้นณัฐภูมิ นางเอกก้อยชาลินี นางเอกหมิวรัชดาพรสามศิลปินนะครับพระเอกหนุ่มนางเอกสาวจากทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์โอ้ยอ่อนซ่อนดี <laughs> ลา
คอยออกซ่าก็มูเก็บมันก็ได้น้ำเขาเท่าไหร่ไป
ไปยัง
ปาด ทุ่มออกก่อนเก็บเอาเบิร์ดหมดเลย
เอาจังซี่
จังไหนพี่
เขามีเพลงมีพี่ซิงเกิลใหม่แล้วนี่พระเอกนางเอกมีหมดทุกคนแล้ว
จ้า
เจ้าของมีบอก
เอามีแต่เนาะ
เพลงใดอยากฟังให้เว้ย
ออกมาสามเพลงแล้ว
สามเพลงแล้ว
เออลองขึ้นมาอีกพี่น้องพ่อหูจักยากคนเหรอ
เอา คือสิบอกหัวจักที่ยังเพลงดังอยู่
อันเจ้าของมาจะได้จากตั้งเพลงไหน
ไออยากฟังเพลงนั้นแมทพอดีเจ้าโตมากเลยอยากฟังเจ้าของซิงเกิลเพลงนี้
เพลงไหนคะ
น้ำตาเมียเศร้าโอ้น่ะแม่ล่ะ
เออ
น้ำตาเมียเศร้าโอ้เนาะ พิมพาพรสิริศิลปินนักร้องชื่อดัง
บ่แมนค่ะ
เอาบ่แม่นติ
จังไหนจังมาพิมพ์ผ้า
อันนี้ไม่ยังเนี่ย
โอ้ยจังสี
มันเกิดทัน <laughs> ฮะ
ให้คอยเอาเงินน้ำเพิ่นกันเด้อพี่
โอ้ย
เหลือไว้คอยก็พี่เจ้ ขอบคุณค่ะ
มึงไปเอินเจเจแล้วมันเอาเงินขึ้นเนี่ย เอาพระเอกนางเอกของเราขอไปพักผ่อนเตรียมตัวมาพอพี่น้องจงล่ำเดี๋ยวตรงนี้ขอเคลียร์กับบอยเบิกบานก่อน
ค่ะ
มันหยุดไปหลายมือหลาย ฮะ เป็นตั้งแต่เขาไปง่ายบ่ล่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอเวลาจะ20 นาทีขอเอาเงินเพิ่นเปลี่ยน
โอ้ยเวลาแห้งหน่อยขอเวลาจังไดเดี๋ยวนี้
จ้ะ มิวกับมิวบอกว่า
เอาบอย วันนี้คือใส่สูทดำมากเลย
ฮะ
อยากบ่ท่านตายอยู่จะเฝ้าตายเด้อจะเฝ้าให้ตาย
ใส่ชุดน่ะใส่ชุดดำนี่ว่าเป็นไว้ทุกข์ให้ยากตัว
โอ้ย
เอาเดี๋ยวจังพอกันช่วงล่ำเด้อขออนุญาตพ่อแม่แม่แน่นะครับผมขออนุญาตไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเจอกับศิลปินเฮาอีกช่วงล่ำเรื่องต่อก่อนยังพ่อพี่น้องอีกช่วงหนึ่งอยู่บอยเบิกบาน มานี่ดูละ
คอยก็อยากได้ค่าน้ำมันคือเพิ่น
ห่างหายไปหลายมือ
ค่ะ
ฟังมูเนี่ย แก้ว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 อยู่
เอาพักแรมอยู่ที่วัดบางปิ้ง4
ฮะ
วันค่ะ
สามสี่สามสี่สามคืน
3 คืน 4 มื้อ
โอสี่คืนห้ามือ
ก็นั่นแล้ว
ซุ่มหนึ่งไปถ่ายอยู่หมอชิดแล้ว
ยกเลิกก่อน
ยกเลิกเลยตีรถขึ้นมา
ก็เลยกลายเป็นนอนรอดที่สิมันเล่นอยู่ที่บางปะอินเท่านี้เอง
เมื่อขึ้นศิลปินกับไปมอบความสุขให้พี่น้องทางอีสานลำเพื่อนเตาปูน
ค่ะ
นะครับเมื่ออื่นพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ไม่บ่ลานำไปเป็นกำลังใจเนาะไก่บ่ไก่พ่อไก่บินตกนี่แหละพี่น้องครับไปทางงานกาชาดอำเภอ อยุธยาเฮานี่ล่ะงานกาชาดทางวังน้อย
เรียกว่าไก่โถย
เอาบ่ไก่ตี
มันคือจังมา15 โล
15 กิโลมืออื่นพี่น้องไปพบพ่อกับข้อมูลความสื่นบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกคืนหนึ่งเนาะนะครับฝากพี่ฝากน้องกับผลงานการแสดงเอาจังสี่ว่าสิฝากซิงเกิลคือสิบ่ได้ฝากดอก
ค่ะ ว่าได้ฝากกับปี
อันทั้งพี่กันหลายบ่ได้เข้าไปง่ายดอกที่เบิงส่ง
ค่ะ
เอาจังสี่อย่างให้พี่น้องเขาได้มวนเมื่อนี้เวลาบ่หลายเนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นให้เวลาฮอดเที่ยงคืนเด้อพี่น้องครับเราเวลาฮอดเที่ยงคืนเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยบ่อยากบอกอย่างไรอยากให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นเต้นกันยาวๆเตยกันม่วนๆนะครับ
จวดเง่าเลย
เอกลักษณ์ของลูกหลานลำเพลินมีเท่านี้ฝากพี่น้องลำเพลินมาแล้วฝากพี่น้องครับ
พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ เอาฟ้อนพี่น้องฟ้อน ลำเพลินมาแล้วเสียงแจ๋วของหมอลำเพลินลำเพลินมาแล้วเสียงแจ๋วของหมอลำเพลินบอกเคยห่างเหินสวัสดิ์ลำเพลินไทยเฮาอีสานขอฝากผลงานให้ชาวอีสานช่วยเป็นแรงใจให้ชาวอีสาน ช่วย เป็นแรงใจ